อะไร เป็นไร สวัสดี
ไฟเต็มตัวมันเลย
เหรอ
<laughs> โดนมดกัด
เอาออกเดียว เอาออกดิ
มันนอนตรงที่มันมีมดไฟอ่ะ แม่ โอ้ย
เอาออกมา
อ้วนก็อ้วน นี่ แมวที่เจริญอาหารในบ้าน
สวัสดีครับ
<laughs>
ไปเอารถไปออกไป เดินไปก่อน ให้พี่บูเอารถไปออก ดูดิ อยากไปด้วยนะนี่ เอาเกาะท้ายรถดิ
ซ้อนท้ายไปเลย
ไป ซ้อนท้ายพี่บูไป นม <laughs> เกาะพี่บูไป เกาะข้างหน้า ไม่เอาอะ
มันตามตัวเมียไป มันมีคู่เลย
ไป นม ไปก็ไม่ไป เราจะไป ต้องแวะดู โอ้ย อยากตัดพุ่มนี้ออกจังเลย แต่ว่าเสียดายเสาวรส มันเป็นหลายหน่วยแล้ว นู่นเต็มเลยนะครับ นู่นเป็นลูกเต็มเลย นี่ลูกใหญ่ อู้ อันนี้ลูกใหญ่ใหญ่ อู้ ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีก โอ้ อุ้ย รอสุกคงจะอร่อยน่าดู เฮ้ย ว่าแล้วก็น้ำลายแตก พี่น้อง เสาวรส เสาวเรือ ทำไมต้องเป็นเสาวรส ทำไมต้องเป็นเสาวเรือ ไม่รู้ ไม่เข้าใจ น้ำแห้งขอด ที่บ้านที่นาแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เปิดรั้ว เปิดศาล เปิดศาล นี่นะฮะ โอ้ โต๊ะ กวาดโต๊ะก่อน ต้มน้ำร้อนบ่
ใช่แล้วจ้า อ้าวสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนสะดุ้งตื่นแต่กลางคืนน่ากลัวมาก
เป็นไร
แมวกัดกัน กำลังจะหลับเลย
พ่อก็ได้ยินแต่ว่าพ่อเลือกที่จะหลับต่อ <laughs> อ่ะทำไมก็เป็นเรื่องของแมว เขาปล่อยเขาตีกันไปทะเลาะกันไป
อย่าเอาเข้าแบงค์ไป
แล้วก็นอนเราก็นอนหลับของเราไป
มันเมื่อวาน
เดี๋ยวรอกาแฟให้คุณปุ้ยนะฮะ
ไหนเหรอนี่
เสร็จยังล่ะ เสร็จก็ยกมาเลยสิจ้าเธอ ลีลาลีลาด ดู
มาแล้วครับ
เจอมาทำไมครับ อะไร หลานน้อยอ่ะ
หลานน้อย เคโลนนั่นไหน อะไรโคเลเคโลน
กินอิ่มเลยนะเนี่ย พลึกกาแฟเจ้าหนึ่ง กินคนละสองซอง ก็เลยให้คุณปุ้ยกัน ใส่นมเยอะนะ ขาวจั๊วะเลย อ้วนตุ้ยเลยนะทีนี้ทั้งคน กินแบบนี้ ไขมงไขมันว่ากันไป กระเด็นกระดอน ดื่มกาแฟกันนะครับยามเช้าเดี๋ยวพูดจาคุยกัน รสชาติ ร้อน โอ้ยร้อน <laughs> แจ่ม อาหารเช้า อะไรเนี่ย เนื้อทอดทอดหรือย่างเนี่ย กับข้าวสวยแล้วก็เบื้อตบท้ายด้วยนม
อือหืออือหือ เคี้ยวยากมาก
เรียกสีกินข้าวด้วยดิ
จริงๆข้าวครับ
อร่อยไหม
อืม
ข้าวก็ร้อนเนื้อก็ร้อน
ร้อน
เจ้าอ้วนนี่ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำเลยนี่
ยัง
จะรอไปไหนเนี่ยอาบน้ำสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยหรือเปล่า
ร้อนอ่ะ
ร้อนนะ กินกาแฟ แมวมาถึงนี่แล้ว
โอ้ร้อน
แล้วเมื่อวานแข่ง เปตองได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่3มีคนสละสิทธิ์ไป2คน
เหรอ
ไป2ทีม ก็ได้ที่3เป็นฟรีไปเลย
โอเค ที่เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญหรอก ฝึกบ่อยๆด้วยก็เก่ง แข่งอะไรมั่งเมื่อวาน
เมื่อวานจะมี วอลเลย์บอลชายไม่ก็หญิงแหละลืมแล้วเพราะเราไม่ได้ดูแล้วก็ ฟุตบอลหญิง แล้วก็อะไรนะ สนามเลยนะพ่อ อะไรนะฟุตซอล ฟุตซอลเป็นคนขาหักเลยพ่อ เตะบอลแย่งกันแล้ว เหมือน
กระทะกันแรง
มีคนแบบชนอ่ะเดินชนกันอ่ะ สุดล้มขาหัก หนูยินเขาบอกมานะหนูไม่รู้เหมือนกัน
เออ ดีก็
งั้นแสดงว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้เนาะ
อือฮึ
อืม
เพราะเราได้ยินคนอื่นมาอีกทีหนึ่งเขาอาจจะแค่ขาพลิกขาแพลงอาจจะมีการเสริมเพิ่มเติมก็ว่ากันไป
เออ
ใช่ไหมคุณเธอ
อือหือ
หน้าสดตัวนี้ ไม่อยากกินของสดเลย <laughs> น่ารักจังเลย นอนหลับฝันดีไหมจ๊ะ
ฝันดี
ได้ นอนกอดโทรศัพท์ใหม่ทั้งคืนไหม เพราะว่าปกติได้ของใหม่จะนอนกอด <laughs> ลูกชายคุณได้จักรยานก็เอาไปนอนข้างบน <laughs> ได้รองเท้าใหม่ก็เอาไปนอนกอด คุณก็คงจะนอนกอดนะ แล้ววันนี้ยังแข่งกีฬาอยู่
อือฮึเป็นวันสุดท้ายเหรอ
วันสุดท้ายแล้ว เสาร์อาทิตย์ไปตัดผมนะ ดูดิหันข้างมาดูดิ
ฮะ
โอ้ยผมจะแทงหน้าแล้วพี่ยังกับบอยแบนด์แล้วตอนนี้ทรงผมอะ
เหมือนยาผมหนึ่งเลยเนาะ
ดีมาก อายมีบ่อายอายมีบ่อายใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> อาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนฮะ นี่ก็ยังเช้าอยู่นะแต่ว่ามันมีเด้งมีดงมีแดดนะมันก็ยัง ว่ากันไปอยู่
ร้อนอ่ะ
ร้อนนะ เมียว
ท้องอย่างบวมเลย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนดีใจเลยอะท้องบวม
ปัน มองหน้าดูมองหน้า
ท้องบวมเหมือนดีใจเลย มันกินเยอะมากเลยเนี่ย
กินเยอะ
กินทั้งนมกินทั้งขนม
โอเคเดี๋ยวเช้าๆทักทายกันเท่านี้แหละนะ ผมก็จัดกาแฟไปพี่บูก็จัดข้าวพูดกาแฟเดี๋ยวค่อยยังไม่หิวข้าวหิวปลานะครับ ค่อยว่ากันเจ้าอ้วนยังไม่ออกมาจากการทำธุระส่วนตัวนะครับอยู่ในห้องน้ำเนาะ โอเคสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ